ไฟให้องค์หญิงก่อนนะ องค์ราชามา จะหนีไปไหน อยู่คุยตรงนี้แหละ เมื่อกี้องค์หญิงจะหนีแล้วนะพี่ๆผมไม่รู้นะว่าองค์หญิงเนี่ยไปไหนมา
ใจมึง กูจะยกลูกสาวกูให้มึง
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้เนี่ยผมนะครับ จะพาไปดูองค์หญิงนะ ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงกลับมาหาผมแล้วนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปไหนมานะเขาเพิ่งกลับมาตอน6 โมงกว่าๆนะพี่ๆเนี่ย ฟ้าเพิ่งจะแบบสลัวสลัวนะพี่ๆเจอปะ คือเขาเนี่ยกลับมานะนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับพี่ๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมโดนนะ องค์ราชาเล่นงานยังหนักนะพี่ๆใครที่ดูจากพี่เบิร์ดเดินป่านะ ก็เดี๋ยวเราจะก็มีโกรธเขาบ้างนะพี่ๆแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปถามองค์หญิงว่าไปไหนมาทำให้ผมเดือดร้อนเลยนะพี่ๆ FC โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินลงไปเลยก่อนอื่นผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปมาด้วยนะครับพี่ๆ FC ทุกๆท่าน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปดูองค์หญิงเลยดีกว่านะพี่ๆนะ ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมคงจะไม่ไหวนะพี่ๆที่คู่แน่โอเคไป พี่องค์หญิงก็โอ้ทองอยู่ไหนละ อยู่นู่นเนาะ เนี่ย องค์หญิงเมื่อคืนไปไหนมา องค์หญิง วันนี้เนี่ยผมโดน พ่อองค์หญิงเล่นงานหนักเลยนะ องค์หญิงไปไหนอ่ะ ไม่ปลุกผมไม่บอกผมเลย ผมโดนท่านเล่นงานหนักเลยเมื่อวานน่ะเมื่อเช้าเนี่ยแหละไม่ใช่เมื่อวานหรอก องค์หญิงไปไหนมา องค์หญิงนี่พ่อเหรอ ฮะ องค์หญิงจะหนีนะเขาแบบนี้ไม่ได้หรอกนะพี่ๆผมเนี่ยเป็นคนที่จะโดนนะ คือวันนี้เนี่ยถ้าพี่ๆท่านไหนที่ได้ดูคลิป ของผมเนี่ยที่แบบ ที่ผมลงไปพี่เบิร์ดเดินป่าเนี่ยจะรู้ดีนะว่าผมโดนอะไรวันเนี้ยมีพี่ๆ FC หลายๆท่านเนี่ยคงจะเห็นจากคลิปแล้วนะ ว่าเขาเนี่ยมาตามหาลูกสาวของเขา ซึ่ง พ่อแม่ทุกคนนะต้องห่วงลูกตัวเองเป็นธรรมดานะครับพี่ๆ ผมเนี่ยผมเข้าใจนะแต่ที่เขาทำผมเนี่ย ผมคิดอย่างเดียวคือเขาน่าจะนึกว่าผมแอบ นะครับ ซึ่งมันเป็นแบบมันไม่ใช่อ่ะพี่ๆคือองค์หญิงเนี่ยน่าจะหนีนะน่าจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะต้องมานะ องค์หญิงเนี่ยก็เลยรีบหนีก่อนนะพี่ๆแล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยเขาจะกลับมา ซึ่งผมเนี่ยจะ นั่งเฝ้าทั้งคืนจนกว่าองค์ราชาจะมารับตัวองค์หญิงไปนะ พี่ๆ เราเนี่ยจะได้ไม่เดือดร้อนเขาจะได้เชื่อใจเราด้วยพี่ FC คิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ โอเคนะองค์หญิงนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาองค์หญิงขึ้นไปนอนบนบ้านแล้วคืนนี้เนี่ยผมจะนั่งเฝ้าองค์หญิงทั้งคืนเลยนะ ไม่ให้องค์หญิงไปไหนเลยเพราะว่าผมเนี่ยโดนองค์ราชาเนี่ยเล่นงานเนี่ยอ่วมเลย นะครับพี่ๆโดนหนักเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาองค์หญิงขึ้นไปข้างบนนะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วย ไปองค์หญิง แฮกิลี่ มา ทางนี้ เนี่ยวันนี้ผมโดนเล่นงาน หนักเลย พี่ๆ ผมขออย่าทำแบบเมื่อคืนนะไม่หนีนะมีอะไรบอกกันตรงๆนะครับ พอแล้วผมเดือดร้อนเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเหลือเรานะ นี่นอกจากตัวผมเอง ซึ่งคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยผมช่วยเต็มที่นะครับ ขอดราม่าหน่อย เอาแล้วผมนั่งเฝ้าตรงนี้แหละ ไป องค์หญิงไปไหนมา ฮะ องค์หญิงไปไหน คือเขาเนี่ยไม่ยอมบอกเราเลยนะพี่ๆ ไปนอนอย่างไวเลยนะครับ องค์หญิงไปไหนมาไหนไม่บอกผมแบบนี้ผมก็เดือดร้อนนะดิ ทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะผมโดนนะ นี่นอนเลยอ่ะพี่ๆดูดิ ผมเซ็งว่ะ เดี๋ยววันนี้เรารอองค์ราชาแถวนี้นะเพราะวันนี้เนี่ยเขามาเมื่อเช้าเนี่ยเขามา คือมาเล่นงานผมบริเวณนี้เลยพี่ๆ คือแบบโดนเล่นงานหนักเลยนะ พี่ FC เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ1 2 3เอา เฮ้ย เฮ้ย
ลูกกูอยู่ไหน
มันเจ็บ
ลูกกูอยู่ไหน
ก็ตามที่ผมขึ้นตัวอย่างให้ดูเลยนะผมก็จะโดนประมาณนี้เลยพี่ๆใครที่อยากจะดูคลิปเต็มก็ไปดูได้ที่พี่เบิร์ดเดินป่านะครับพี่เบิร์ดพาเดินป่าประมาณนี้นะ คือแบบโอ้โหอ่วมจริงๆนะพี่ๆ ผมจะนั่งรอตรงนี้จริงนะองค์หญิงผมไม่นอนด้วยคืนนี้เพราะวันนี้ผมรู้สึกเคืองอะ แบบเคืองเป็นแบบ ไม่เคยโกรธองค์หญิงขนาดนี้แล้ววันนี้ผมโกรธมากด้วย เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยเราไม่แฮปปี้นะพี่ ผมเป็นคนโดนกระทำเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ พูดไม่ถูกนะพี่ๆนะโดนด่าเนี่ย เนาะพี่ๆ FC หลายๆท่านคงจะเคยเป็นแบบผมนะ ถ้าแบบโดนแบบเราไม่ได้ทำผิดแล้วโดนแบบนี้เราก็รู้สึกไม่พอใจนะพี่ๆ ผมขออนุญาตไปปัสสาวะแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ FC ฝากดูองค์หญิงให้ผมด้วย เอ้าจะไม่เอา ขออภัยนะพี่ๆไปปัสสาวะมา โอเคนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะปิดไฟให้องค์หญิงก่อนนะพี่ๆก็เดี๋ยวองค์หญิงจะได้หลับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งพิงลำโพงกันตรงนี้ เฮ้ย องค์ราชา องค์หญิง
ถามว่าลูกสาวกูอยู่ไหน
องค์หญิงอยู่นี่ครับ องค์หญิงองค์ราชามา จะหนีไปไหน อยู่คุยตรงนี้แหละเมื่อกี้องค์หญิงจะหนีแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะเดือดร้อนนั่งลงก่อน ไม่ต้องหนี องค์หญิงจะหนีแล้วนะ องค์หญิงอยู่นี่ขึ้นมาก่อน เฮ้ยเพชรฆาตก็มาว่ะเฮ้ย ผมแบบ
อย่าไปทำร้ายมัน มันไม่ผิดคำพูดกับกู
เห็นไหมเขาบอกเลยนะมันไม่ผิดคำพูดกับกู มิเซอร์ องค์หญิงเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี่เองครับท่าน
ไปไหนมา
องค์หญิง เหมือนจะโดนเอ็ดแล้วนะ
ไปไหนมา
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับท่าน
ไปไหนมา
เดี๋ยวองค์หญิงเขากลัวเขาเกรงอีก
ลูกกูไม่กล้าคุยกับกูเลยมันคุยกับมึงไหม
เขาไม่คุยกับผมเลยครับท่าน ตอนนี้เราจะซวยด้วยไหมพี่ๆ ใจเย็นๆก่อน
ตั้งสการ การเลย
เอาไงดีครับพี่ๆคือองค์หญิงเนี่ยเพิ่งมาหาผมเมื่อกี้นี่เองนะ ห่างจากท่านเนี่ยไม่กี่นาทีเอง
ไปไหนมา ท่านจะเอายังไง
ผมไม่รู้นะว่าองค์หญิงเนี่ยไปไหนมา
อะไร
คือเขาบอกอะไรกันไม่รู้นะพี่
กูเชื่อใจมึง ลูกสาวกูเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นอะไรครับ
นั่นกูเชื่อใจมึง กูจะยกลูกสาวกูให้มึง
เฮ้ย
แต่มึงต้องดูแลดีๆ
คือเขาจะยกลูกสาวให้ผมเลยเหรอพี่ๆ เขาจะยกให้ผมจริง เฮ้ย
แต่มึงต้องดูลูกสาวกูดีๆ
ได้ครับท่าน ได้เลยครับ
มึงอย่าให้ลูกสาวกูเป็นอะไรนะ
ครับ
กูเชื่อใจมึง
องค์หญิงมองผมทำไม คือองค์หญิงเนี่ยหันมามองเราเลยนะพี่ๆ หรือว่าจะหลงในความหล่อของผมหรือเปล่า
มึงไม่หรอแต่มึงนิสัยดี
เฮ้ย
กูเชื่อใจมึง
ผมไม่หล่อ แต่ผมนิสัยดี คือผมก็นิสัยดีไม่ใช่คงโรคจิตอะไรนะพี่ๆ แม้แบบ แต่ว่าผมงงคือตรงที่เขายกลูกสาวให้ผมเนี่ยทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ แล้วผมต้องแต่งงานด้วยไหมครับท่าน
ก็ลูกสาวกูมาบอกทุกอย่างแล้ว
คือองค์หญิงเนี่ยไปบอก
ว่ามันเป็นคนดี อ๋อ
เอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้เขานั่งแล้วก็กราบเท้าเขานะพี่ๆในแบบในเมื่อที่เขายกลูกสาวให้เราไปดูแลนะเหมือนขอขมาเขานะพี่ๆดีไหมจะได้เมียเป็นสาวเมืองลับแลแล้วครับพี่ๆ ผมเป็นบุญมากนะ ถ้าผมคิดว่าถ้าผมทิ้งลูกสาวคนนี้ผมโดนยำเละแน่พี่ๆ FC
มึงตายแน่
เอางี้ท่านนั่งก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ย แบบจะกราบขอขมากับองค์หญิงเลยนะ องค์หญิงไปกราบพ่อสิ
ไม่ต้องกลับ เอา
ยังไงครับท่าน ผมและองค์หญิง
ไม่ต้องกลับแค่ไหวก็พอ
เนยเย่ องค์หญิงมาดิเย่น่ะมึง
เยโย
คือผมและองค์หญิงเนี่ยก็จะไหว้ขอขมานะที่ทำแบบไม่ดีกับเขานะพี่
ไป
องค์หญิงก็ขอขมาพ่อด้วยนะแบบทำอะไรที่นี่ออกมาก็จะได้แบบเขาไม่โกรธไม่เคืองไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะพี่ๆนะ
เมื่อบอก
เราขออโหสิกรรมตรงนี้นะพี่ๆคือเขาก็ยกลูกสาวให้เราแล้ว
กู
เดี๋ยวเลิกแต่งงานอะไรแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องทำด้วยหรือเปล่านะครับพี่ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าทำสิ่งที่ไม่ดี
ไว้ไว้
อันนี้ผมก็ได้ขอขมาเนี่ยเสร็จแล้วนะ ไอ้โยนันพี่ๆอยู่ๆเนี่ยเพชรฆาตเนี่ย เดินลงแล้วก็ผมกดถ่ายไม่ทัน หายไปเลยนู้นอะ เจอปะ
มันหมดหน้าที่แล้ว
มันหมดหน้าที่แล้วใช่ไหมครับท่าน
เฮ้ย พอลูกสาวกูไม่ได้อยู่กับกูแล้ว
อ๋อคือ
เพราะว่ามันเป็นคนดูแล
เขาเดินขึ้นไปให้ทางบ้านผมแล้วก็เดินอ้อมไปนี่เลยพี่อ๋อคือเขาดูแลนี่คือหมดหน้าที่เขานี่คือเขาไปเลยใช่ไหมครับท่าน
ได้
งงมากเลยพี่ๆโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลลูกสาวท่านให้เป็นอย่างดีเลย ผมเนี่ยจะไม่มีการ
ทำให้ได้เด็ดขาด
ล่วงเกินอะไรเจ้าหญิงแต่องค์ใดนะผมจะอยู่ต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าองค์หญิงเนี่ยเบื่อตรงนี้เมื่อไหร่ก็กลับไปอยู่เมืองลับแลได้ตลอดเวลานะพี่ๆเอางี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะดูลูกสาวท่านให้ตรงนี้นะครับจะให้ผมเนี่ยจะไม่นอนกับองค์หญิงนะ ไม่ผิดอะไรใช่ไหมครับท่าน
นั่นก็คือสิทธิ์ของมึงแล้ว
นี่ก็คือสิทธิ์ของผมแล้วนะเขาบอกนะพี่ๆ โอเคนะก็ตามนี้นะพี่ๆ เอางี้ท่านนอนนี้กับองค์หญิงไหมครับหรือว่าท่านจะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว
คือเขาก็จะกลับแล้วนะครับพี่ FC ผมก็จะไม่ทำอะไรล่วงเกินองค์หญิงนะ โอเคครับพี่ FC ครับเดี๋ยวก็จะขอนั่งคุยเล่นกับองค์ราชาก่อนนะพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันนะหรือไม่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกทีนะพี่ FC อันนี้ก็องค์ราชาก็จะกลับแล้วนะพี่
ฝากลูกสาวด้วย
ๆได้ครับผม เอาไปใช้ไหมท่าน
ไม่เป็นไร
องค์ราชาก็เสด็จกลับแล้วนะพี่ๆ หายต่อหน้าต่อตาเลยครับพี่ๆ หายตัวต่อหน้าผมเลย โอเคองค์หญิง ได้เวลาพักผ่อนละ องค์หญิงก็มานอนนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะนอนบนเปลแล้วกันคืนนี้นอนเป็นเพื่อนองค์หญิงก่อนหนึ่งคืน องค์หญิงไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนีแล้วนะ องค์หญิง ได้ยินไหมครับ ก็จะให้องค์หญิงเนี่ยนอนนี่นะ พี่เดี๋ยวเราเนี่ย จะเปิดไฟดวงนู้น นี่นะ ผมก็จะนอนบนเปลแล้วกันองค์หญิงนอนนี้นั่นแหละ ผมก็จะนอนตรงนี้แล้วกัน พี่ FC นี่นะ องค์หญิงก็นอนไม่ไกลจากผมนะ โอเคครับพี่ๆขออนุญาตนอนพักผ่อนก่อน โอเคนะครับพี่ๆก็ตามที่เราเนี่ยได้ยินกันเลยนะ องค์ราชาเนี่ยคือคล้ายๆมอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นคนดูแลองค์หญิงมากกว่าเพราะองค์หญิงเนี่ยชอบหนีออกมาแบบใช้ชีวิตข้างนอกหรือเปล่าอยากจะลองใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่า องค์ราชาก็คือแบบลองปล่อยให้องค์หญิงเนี่ยลองใช้ชีวิตโลกภายนอกดูนะ สำหรับผมคิดนะแนวผมคิดนะ ว่าจะเป็นยังไงว่าโหดร้ายกว่าที่เราเนี่ยอยู่ในเมืองลับแลหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยพี่ FC คิดเหมือนผมหรือเปล่า นะครับ คือลองให้ผมมาใช้ชีวิตที่บ้านผมนะ เขาก็น่าจะรู้เห็นเขาว่าเขารู้นะว่าผมเป็นคนดีอะไรแบบนี้ แต่ผมไม่เห่อตัวเองนะ ไม่บอกว่าผมเป็นคนดีนะ อย่างว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครดี 100% นะครับพี่ๆก็โอเคนะครับพี่ๆ FC ครับ ผมก็จะไม่นอนกับองค์หญิงนะเดี๋ยวพี่ๆ FC ก็เข้าใจผิดอีก ผมก็จะนอนบนเปลแล้วก็เดี๋ยวให้องค์หญิงเนี่ยนอนข้างล่างนะครับพี่ๆ FC ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็จะขอตัวนอนพักผ่อนเหมือนกันนะครับพี่ๆ FC ครับส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่ๆ FC ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ